3 เทคนิคช่วยยอดขายของคุณก้าวกระโดด คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่อยากจะมียอดขายปังๆในสินค้าและบริการของคุณ 1 ค่ะ คุณต้องมีความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟืออุ้ยเศรษฐกิจตอนนี้โอ้โหสุดยอดมาก มันเปิดโอกาสให้กับคุณ โลกออนไลน์ตัวนี้มันเป็นอะไรเป็นตลาดที่แบบเหลือเฟือมั่งคั่งมากมาย ไม่มีแบบสามารถติดต่อผู้คนได้มากมายเศรษฐกิจแบบนี้เหลือเฟือมากมาย คุณต้องมีจิตข้างในนั้นนะคะ มั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆด้าน มองเห็นทุกอย่างเป็นโอกาสหมดเลย 2 ค่ะ ขายตัวเองให้ได้ในสินค้าและบริการของคุณ นั่นหมายความว่าคุณนั้นนะคะจะต้องดูดีและโดดเด่น และที่สำคัญ คุณต้องแตกต่างจากคนอื่น คุณขายสินค้าแบรนด์เดียวกัน สินค้าตัวเดียวกัน แต่ทำอย่างไรให้คุณขายดีนั้น คุณต้องถามก่อนว่าทำไมเขาลูกค้าต้องมาซื้อคุณ คุณมีดีอะไร คุณเจ๋งอะไร คุณจะทำอย่างไรที่จะทำให้ลูกค้านั้นเขาประทับใจคุณมากกว่าคนอื่น นั่นคือความโดดเด่น ความแตกต่างทำอย่างไรให้คุณเป็นตรงจุดนั้น นั่นคือคุณต้องขายตัวเอง เนื่องจากว่าไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบตัวคุณได้ ยกเว้นตัวคุณเอง คุณต้องเป็นตัวของตัวเองในโลกของออนไลน์ และ 3 ค่ะ คุณจะต้องโฟกัสค่ะ โฟกัสในเป้าหมายของตัวเอง ใจคุณต้องเอา ใจคุณต้องรวย ถ้าคุณโฟกัสในเป้าหมาย เป้าหมายคุณชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรร้อยล้านพันล้าน คุณใจคุณนะคะใจมันขยายอ่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะขยายไปเอง คุณจะหาวิธีการของคุณเองด้วยตัวคุณ 3 วิธีการนี้จะทำให้คุณนะคะเป็นคนที่สามารถเป็นคนขายดีแบบก้าวกระโดด ยอดแบบก้าวกระโดด ขอให้คุณมีความสุขกับยอดขายในปี 2023 นี้นะคะ ครูตุ๋ยlive expert ค่ะ